ครับพี่น้องครับนี่ก็ ยังอยู่หน้านะครับเพราะว่าเรื่องรอซ่อมรถอยู่นะครับนะช่างยังบ่มานะครับ ก็มีโอกาสนะครับได้มาที่เถียงนาของเฮาเองนะครับ หน้าของเฮานี่ก็ นี่ครับ คือ เฮาจะปลูกต้นตะกบไว้ต้นหนึ่งนะครับ ให้เป็นโฮมเป็นเงานะครับ ซอยเพราะว่าเถียงนาน้อยเนี่ยมันบ่สามารถที่เอาแดดอยู่นะครับช่วงบ่ายช่วงหยังนี่นะครับจะเป็นตกทางนี้นะครับแดดมันก็สิมาบังนะครับ ก็เดือนกุมภานะครับหมดสิ้น นะครับฤดูหนาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าสู่ ฤดูแล้งหรือฤดูร้อนของบ้านเฮานั่นแหละนะครับหน้านี้ก็สิมานะครับพาพี่น้อง นะครับ มาพูดถึงกับพืชผักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นผักที่ บ้านเฮานะครับ นิยมกิน ในหน้าแล้งนี่นะครับ คือผักอย่างเดียวเฮาสิพาไปเบิ่งครับ อ่า นี่ครับพี่น้อง นี่คือต้นตะกบที่เฮาปลูกไว้ใหญ่แล้วนะครับ ผักหวานนี่นะครับที่เฮาปลูกนะครับ ไว้ใกล้ๆกับต้นตะกบนะครับ เขาบอกว่าปลูกผักหวานต้องมีพี่เลี้ยงนะครับ เฮ็ดให้ผักหวานนี่ใหญ่ นะครับแล้วก็ติดแล้วก็ใหญ่เร็วนะครับ พี่น้องนี่ใบใหญ่งามเลยครับพี่น้องครับ ก็ ผักหวานต้นนี้นะครับ ปลูกจากต้นกล้าครับพี่น้อง คือต้นที่เขาเพาะเองนะครับ แล้วก็เอามาปลูกไว้จากต้นน้อยๆแค่นี้เองนะครับ เขาบอกว่ามันมีพี่เลี้ยงนะครับ โอกาสที่จะติดนะครับ แล้วก็ใหญ่เร็วเนี่ย มีสูงนะครับ ผมก็เลยเอามาปลูกลองเบิ่งนะครับ แล้วก็ติดนะครับเป็นความจริงนะครับ ปีแรกมันสิบ่ใหญ่นะครับ พี่น้องผักหวานบ่ต้องย่านนะครับ แต่ขออย่างเดียวอย่าให้มันตายนะครับแต่ปลูกไว้ใกล้ต้นไม้แบบนี้นะครับ โอกาสรอดสูงครับ เพราะว่ามันมีความชุ่มชื้นของต้นไม้นะครับ ต้นไม้อื่นเนี่ย อาจจะเป็นต้นอื่นก็ได้นะครับบ่เป็นจำเป็นต้องต้นตะกบนะครับ เพราะมันจะมีความชื้นอยู่ใต้โคนไม้นะครับ มันจะเฮ็ดให้ ดินบ่แห้งง่ายนะครับ มันสิพ้นผ่านปีแรกไปได้ แต่ปีแรกนี่ต้นมันถึงสิบ่ใหญ่ครับพี่น้อง ปีที่สองนะครับ ส่วนมากปีแรกเนี่ยมันสินอนแบนะครับนี่ครับส่วนกิ่ง กิ่งเก่ามันเนี่ยมันยังนอนแบน้ำดินอยู่เลยนะครับ แต่ที่นี่พอหากมันลงแล้วนะครับ ปีสองปีนะครับ ต้น อ่าพอหากมันติดแล้วนะครับ ต้นมันก็สิ แตกต้นไม้ขึ้นมาครับ เป็นต้นลำที่ตรงแบบนี้ครับ ถ้าเกิดต้นลำตรงขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ โอกาสที่จะสูงใหญ่เนี่ยมีมากเลยนะครับ แล้วก็สิสูงไว้ใหญ่ไว้ครับ นี่คือการปลูกผักหวานนะครับ คืออีกอย่างหนึ่ง ที่เฮาใหญ่จากป่ามาไว้บ้านนะครับ คือในบ้านผมก็ปลูกหลายต้นแล้วนะครับเนาะนี่เราสามารถปลูกกันได้นะครับ เอาเมล็ดมาเพาะเองก็ได้ครับ เพาะง่ายปลูกง่ายครับผักหวาน นะครับ แต่ก็มีบางต้นนะครับ ถ้าหากมันหักมันก็สิบ่ใหญ่นะครับเราก็ต้องระวังเวลาปลูกนะครับ เพราะว่าหากของผักหวานเนี่ย มันเปราะนะครับหักง่ายนะครับ ต้องระวังครับ ผม นี่คือการปลูกผักหวานนะครับ ที่มีพี่เลี้ยงครับ ใหญ่งามสีสีเขียวแบบนี้ครับ